พระธรรมสุภาษิตบทที่ 13 ข้อที่ 10 บอกว่า ความโอหังมีแต่ก่อให้เกิดการวิวาท แต่ปัญญาอยู่กับผู้ที่รับคำแนะนำพี่น้องครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราเริ่มหยิ่งยโส เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันคิดว่าฉันดีฉันแน่ ฉันแน่กว่าเธอฉันดีกว่าเธอ มันจะนำมาซึ่งความแตกแยกความโอหังหรือพรายความหยิ่งยโส ก่อให้เกิดการวิวาทและการแตกแยกกัน จริงไหมครับ แต่ปัญญาอยู่กับผู้ที่รับการแนะนำพี่น้องครับการสอนกันการเตือนกันในคริสตจักรหรือในครอบครัวของท่านเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ เรารักกันเราเลยเตือนกัน อาเมน เรารักกันเราเลยแนะนำกันด้วยความรักของพระเจ้า เรารักกันเราจึงสอนกันว่าเราจะเดินกับพระเจ้าให้ดีขึ้นได้ยังไงเพราะฉะนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ พี่น้องต้องถ่อมใจและรับฟังและความจริงนี้มันเป็นในสังคมด้วยไม่ใช่เป็นแค่ในพระคัมภีร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องเป็นคนที่เตือนไม่ได้ถูกเตือนแล้วโกรธถูกเตือนแล้วน้อยใจถูกเตือนแล้วหนีจากโบสถ์ไป 3-4 สัปดาห์ จนกว่าจะง้อและต้องกลับมาใหม่ ถ้าเมื่อไหร่พี่น้องเป็นคนแบบนั้นนะครับพี่น้องครับจะเข้าทางมารซาตานทันทีครับ เพราะใครที่รักกันและกันต้องเตือนกันได้ครับ ต้องถ่อมใจรับฟังด้วยครับอาเมนไหม